GTA หก จะเปิดตัววันที่ สิบเจ็ด พฤษภานี้ ข่าวนี้จริงหรือไม่ เดี๋ยวเรามาคุยกันในคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับผม JOETHz นะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกันเรื่องเกี่ยวกับวันเปิดตัว GTA หก นะ ที่จะมาถึงวันที่ สิบเจ็ด พฤษภานี้นะว่าข่าวนี้จริงหรือเปล่านะครับ ในคลิปนี้มาคุยกันเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มคลิปกันเลยครับ คำว่าเปิดตัวนี่หมายถึงอะไรนะ อันนี้ผมไปสืบมาแล้วนะครับ ก็คือหมายถึงวิดีโอเปิดตัวนะ ไม่ใช่ว่าตัวเกมจะออกวันที่ สิบเจ็ด พฤษภานี้นะครับ ก็คล้ายๆกับภาค The Trilogy นะ ไอ้ภาคที่มัด สาม เกมมาทำใหม่รวมกันนะ แล้วก็ขายยัดรวมกัน สาม ภาคนะ ก็คือเขาจะปล่อย teaser ออกมาก่อนนะ อ่ะ แล้วก็เอามาขายอีกทีหนึ่งนะครับ ความหมายของวันที่ สิบเจ็ด พฤษภานี้ที่เขากำลังโด่งดังกันอยู่ตอนนี้นะ เขากำลังเถียงกันนะว่าเกมจะออกวันนี้หรือเปล่านะ ไม่ใช่นะ ก็คือมันจะมี teaser ออกมาวันที่ สิบเจ็ด พฤษภานี้นะครับ และต่อไปนะ เดี๋ยวเรามาคุยกันนะว่ามันจะจริงหรือเปล่านะครับ ก็คือมีแหล่งข่าวที่หลุดออกมา สอง ข่าวนะที่น่าเชื่อถือได้นะครับ อันแรกก็จะเป็น เอ่อ เรื่องแรกนะ เขาบอกว่า GTA หก จะเป็นช่วงเวลาที่น่าจดจำตลอดไปนะ ข่าวนี้ก็มาจากทวิตนะ อืม หรือว่าจากคนดังนะครับ ที่มีชื่อว่า Hip Hop Gamer คนนี้น่าจะเป็นนักมวยนะ แล้วก็เขามีช่องเกมด้วยนะครับ ใน YouTube นะ ลองไป search ดูนะครับ ก็คือคนนี้เขาได้ไปเยี่ยมออฟฟิศของ Take-Two เนี่ย และเขาก็ได้เจอกับ ซี อี โอ ของ Take-Two ด้วยนะครับ ตาลุงคนนี้แหละนะ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะครับ แต่ว่าผมก็ไม่ได้ตามเท่าไหร่เนาะ ทุกคนลองดูหน้าตานะ ใช่หรือเปล่าเนี่ย <laughs> แต่ไป search ชื่อดูนะ เออ ก็อาจจะใช่ก็ได้นะครับ ผมไม่รู้จริงๆนะ อันนี้ทุกคนลองไปเช็คดู และเอ่อเขาก็ถามนะ อืม ถามตรงๆแหละกับ ซี อี โอ เลยนะว่า GTA หก นี่มันจะมาแล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ย ถามทำนองนี้เนาะ และ ซี อี โอ ก็ตอบกับเขาไปว่า GTA หก จะเป็นช่วงเวลาที่น่าจดจำตลอดไป อืม และเขาก็เอามาโพสต์นี่แหละ แล้วก็ถ่ายรูปกับ ซี อี โอ นะครับ นี่ก็จะเป็นข่าวดังที่ออกมานะ แต่ในโพสต์ของเขานะ เขาก็บอกแค่นี้เนาะ อืม เขาก็บอกว่า เอ่อ อุ้ย มันสุดยอดมากเลยแค่นั้นนะ คนก็ไปตีความกันต่อนะครับ อืม อันนี้ก็จะเป็นเรื่อง เอ่อ ประมาณนี้นะที่ผมไปสืบมานะครับ ส่วนเรื่องที่สองครับ อันนี้มีมูลอยู่เหมือนกันนะ อ่ะ ก็คือเหมือนมันหลุดออกมาพร้อมๆกันเลยก็ว่าได้นะครับ เขาบอกว่า Rockstar Game อาจจะอัปเดตเกม GTA Online ในช่วงซัมเมอร์ปีนี้ อืม ในช่วงซัมเมอร์ก็คือช่วงนี้แหละเนาะ ใช่ไหม เดือนสองเดือนเนี่ย ก็เขาบอกว่าหลังจากที่เขาอัปเดตภาคออนไลน์ออกมาแล้วพวก ดี แอล ซี นะ อ่ะ และเขาก็จะเปิดเผย teaser แรกของ GTA หก อีกด้วยในช่วงซัมเมอร์นี้ และคนที่ปล่อยข่าวนี้มาก็คือ Take-Two Test ทู นะ ต้อง Test ทู ตัว Z T E Z ทู ถ้าใครเห็นหน้าตาลุงคนนี้แล้วน่าจะจำได้นะครับ ก็คือคนนี้เขาเคยโพสต์ก่อนหน้านี้แล้วก็ปล่อยข่าวต่างๆเกี่ยวกับ จี ที เอ ออกมาก่อนหน้านี้เนาะ และเขานี่แหละก็เป็นคนที่ปล่อยเรื่องของเกม จี ที เอ The Trilogy ออกมาก่อนหน้านี้ และเรื่องที่เขาปล่อยออกมากลับเป็นเรื่องจริงเฉยเลยนะครับ ตาลุงคนนี้น่าเชื่อถือเหมือนกันเนาะ อืม ตาลุงคนนี้ครับลองไปตาม account ตาลุงดูนะ เพราะว่ามีตั้งหลายเรื่องเลยนะที่แกปล่อยออกมา ส่วนมากจะเป็นเรื่องเกมนี่แหละที่เกี่ยวกับ Rockstar ด้วยนะครับ คุณพระช่วย ไม่รู้ว่าแกเป็นใครเหมือนกันนะ เขาบอกว่า เออด้วยการอัปเดตช่วงซัมเมอร์นี้จะมีการอัปเดต จี ที เอ ออนไลน์ก็คือ ดี แอล ซี นั่นแหละของเกม จี ที เอ ห้า นะ อืม เต้นมาไม่เบื่อหรือไงนะ แต่ว่าก็มี ดี แอล ซี ออกมาเรื่อยๆ เขาบอกว่า จี ที เอ ออนไลน์ภาคใหม่นี่จะออกมาประมาณสักเดือนกันยาหรือตุลานี่แหละ อืม และเขาก็อาจจะมีการปล่อย teaser แรกของ จี ที เอ หก ออกมาให้แฟนๆของเกมซีรีส์นี้ได้เห็นมัน และแฟนเกมก็รอคอยช่วงเวลานี้มานานแล้ว หลังจากที่ จี ที เอ V เผยออกมาตั้งแต่ สิบ ปีก่อน เกือบจะ สิบ ปีนะ ต้องบอกว่าเกือบจะ สิบ ปีเนาะ เพราะว่ายังไม่ครบ สิบ ปีเนาะ และนี่ก็จะเป็นโพสต์ของเขานะ หรือว่าทุกคนลองแปลดูนะ หรือว่าไป search ดูชื่อตาลุงนี้ก็ได้นะครับ จะมีโพสต์อยู่นะ แกจะไปโพสต์ที่เว็บ จี ที เอ Form นะ อ่ะ เว็บนั้นแหละนะ จี ที เอ Form นะครับ เป็นเว็บของฝรั่งเนาะ อืม ที่เขาคุยเรื่อง จี ที เอ กันนะ เขาจะคุยกันเรื่องทุกภาคเลยเนาะ อืม ประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าตาลุงนี่น่าจะดังระดับต้นๆในเว็บนี้เลยนะครับ อ่ะ แล้วก็วันที่ สิบเจ็ด พฤษภานี้มันคืออะไรนะ หมายถึง สิบเจ็ด พฤษภาสองศูนย์สองสาม นี้เลย ก็คือเดือนหน้านี้เลยนะ อันนี้จริงหรือเปล่านะ ทำไมต้องเป็นวันนี้ด้วย ทุกคนสงสัยว่าทำไมต้องเป็นวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้นะ อ่ะ สำหรับวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้นะ เป็นวันสำคัญนั่นเองครับ วันที่ สิบเจ็ด พฤษภานี้จะมีการโทรติดต่อพวกนักลงทุนที่เขามาลงทุนให้บริษัท แท็กทู นี่แหละ อ่ะ โดยปกติแล้วนะครับ วันที่ สิบเจ็ด นี้เขาจะโทรไปหาคนที่จะมาลงทุนให้กับเว็บนี่แหละ เหมือนขายของพูดง่ายๆ โทรออกไปขายของว่า เฮ้ย คุณจะมาลงทุนกับบริษัทเราหรือเปล่า เราจะมีเกมใหม่ออกนะ อะไรงี้นะ ในวันที่ สิบเจ็ด นะครับ จะมีการโทรออกไปครั้งใหญ่นะครับ อืม และถ้ามีเกมดังออกวันที่ สิบเจ็ด พฤษภา และเขาก็โทรออกไปหาผู้คนอาจจะเป็นไปได้นะครับ เพราะว่าถ้าเกมดังออก หุ้นบริษัทมันก็จะพุ่งขึ้นอยู่แล้วใช่ไหม เขาก็ต้องโทรหาลูกค้านะว่า เฮ้ย จี ที เอ หก เรานี่มันออกแล้วนะ อืม คุณอยากจะ เอ่อ แบบว่ามาลงทุนกับเราไหมอะไรงี้นะ อืม ถ้าโทร ไปแล้วบอกว่ามีเกมงูออกนะ เขาจะมาเขาจะมาซื้อเหรออะไรอย่างงี้นะ <laughs> แต่ว่า จี ที เอ หก นี่มันเกมระดับโลกนะครับ ไม่ซื้อไม่ได้นะ อืม ก็คือซื้อหุ้นอะไรอย่างงี้เนาะ อ่ะ ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับว่าวันที่ สิบเจ็ด นี้มีความเป็นไปได้ และจากที่อ่านมานะครับ อาจจะมาก่อนวันที่ สิบเจ็ด ก็เป็นได้นะครับ นี่ แต่ว่าเขาจะโทรหานักลงทุนวันที่ สิบเจ็ด นะ โทรหาใครบ้างไม่รู้เหมือนกันนะ อ่ะ และการติดต่อนี้นะครับ มันจะโทรไปหาใครหลายคนมากๆนะครับ และแน่นอนว่ามันย่อมมีการรั่วไหลของข่าวสารอยู่แล้วเองครับ ถ้าเหมือน เอ่อ แบบว่าเราโทรหาหลายคนคุยหลายคนใช่ปะ ก็ต้องมีสักคนนะนะที่เอาข้อมูลพวกนี้ออกมาปล่อยเนาะใช่ไหม อืม ก็อาจเป็นไปได้ว่า อาจจะออกวันที่ สิบเจ็ด หรือว่าก่อน สิบเจ็ด นี้ก็เป็นได้นะครับ แต่เราก็อย่าผีผามนะ ก็ไม่แน่ใจว่าจะออกวันนี้หรือเปล่านั่นเองครับ นี่เป็นสิ่งที่เขาคาดการณ์มาเนาะ และ อ่า สุดท้ายแล้วนะครับ ถ้า Rockstar ไม่เปิดเผย จี ที เอ หก ก่อนวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนี่แหละ จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เขาบอกว่า เราน่ะก็ยังคงมีความหวังสำหรับการประกาศนี้ เพราะว่าท้ายที่สุดแล้วนะ เกม จี ที เอ ห้า ที่เราเล่นอยู่ณปัจจุบันนะครับ กำลังจะครบรอบ สิบ ปีในวันที่ สิบเจ็ด กันยานี้นะครับ เฮ้ย เลข สิบเจ็ด นี่มีความหมายเนาะ ว่าไหม เฮ้ย สุดยอดไปเลยนะครับเนี่ย เหมือนมันเป็นเลข เอ่อ นำโชคของเขาหรือเปล่า นี่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ก็คือ จี ที เอ ภาค ห้า นี่จะครบรอบ สิบ ปีในวันที่ สิบเจ็ด กันยา หรือว่าเดือน เก้า ในปีนี้นั่นเองครับ นี่เขาเขียนไว้ในเว็บนะ ผมไปอ่านมา ผมก็ไม่ได้ไปเช็คขนาดนั้นหรอกนะ <laughs> อ่ะ สุดท้ายแล้วนะครับ ถ้า เอ่อ ผมว่านะ อันนี้ความคิดส่วนตัวของผมนะ บรรทัดสุดท้ายนี้ก็คือ เอ่อ ผมว่า จี ที เอ หก นี่มาแน่นอนนะ อ่า นี่ผมรับประกันเลยมาแน่นอนนะ เพราะว่า เอ่อ มันก็ขึ้นอยู่กับวันไหนเท่านั้นแหละเนาะ ว่ามันจะมาวันไหนเนาะ และ เอ่อ ไอ้วิดีโอหลุดมันก็ออกมาแล้วเนาะ แสดงว่าเขาก็กำลังพัฒนาอยู่ใช่ไหม ก็คือพูดง่ายๆเขากำลังทำเกมนี้อยู่นั่นแหละทุกคน อืม มันก็จะออกมาอยู่แล้วเนาะ แล้วก็รอเล่นเท่านั้นแหละ แต่ขึ้นอยู่กับ ว่ามันจะออกมาวันไหนนะ แต่ สิบ ปีนี้มันก็นานไปใช่ไหม อืม มันก็ลากขาย จี ที เอ ออนไลน์มายาวนานเหมือนกันนะ ถ้า ถ้าพูดจริงๆนะ อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะ ไอ้ ดี แอล ซี ของเกม จี ที เอ ภาค ห้า น่ะ มันสามารถนำไปทำ จี ที เอ เป็นภาคเสริมได้เลยนะ แล้วก็ขาย ผมบอกเลยว่ารวยแน่นอนนะครับ เหมือนกับเกม จี ที เอ ภาค สี่ น่ะ ที่มันออก ดี แอล ซี มาสองอันน่ะ เออ เขาเอามาแยกขายก็มีคนซื้อนะผมว่านะ แต่เขาไม่ทำนะ แต่เขาก็มาขายผ่านออนไลน์แทนนั่นเองครับ เพราะว่ายุคสมัยมันก็เปลี่ยนไปนั่นเองครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับ วันที่ สิบเจ็ด นี้รอดูนะว่าจะมีหรือเปล่า ถ้าไม่มีก็นี่ก็เหงาเลยทีเดียวเชียวนั่นเองครับ เล่น จี ที เอ ห้า ต่อไปเนาะ อ่ะ โอเคครับ ก็เดี๋ยวถ้ามีข่าวใหม่ๆมาเดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะ เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับผม
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง JOETHz ด้วยนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญนะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะ จากช่อง JOETHz นะ ก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับ สวัสดีครับผม